จูงมารับขัวกินขัวตาลแต่เรา ลูกหลานตันเต้าเฮาได้เกียเกียมหน้า เจ้าน้อยสายฟ้าเล่นตั้นไปอยู่ในหาจูงฮือท่านมาไว้สาใส่เก่า องค์ป้อพรหมินเรียกร้องหาเมื่อตะเจ้า
โพสไปแผ่วเจ้าป้อประตูพา จุงมาปกปักรักษาดอนมูลเจ้าบ้าน ได้มาพอเฝ้าตึงลูกตึงหลานเป็นการเป็นงานขอฮือจะเลิศ หน้าที่การงานอย่าได้คัดได้เขินให้เป็นเบี้ยเป็นเงินเข้าจองเข้าบ้านนะ เปิดฮือเป็นประตูเงินประตูครับ
ขอบคุณเจ้าป้อจานฉลองชัย
ไหลเข้าดอนมูลกังกัง
มีการมีงานหอกล้วยมาปะกัน ขอบคุณป่ออาจารย์ชะลองชัยปั่นเจ้า ป่ออาจารย์ชะลองชัยป่อปิกบานแล้วเรา มาฝากน้องเนาหลังวีรางวัลขอบคุณเจ้าป่อเจ้า
สลุงแล้วป้อนานจะจองทีมเนี้ยจะจองทีมเนี้ย
เนี่ย โอกันไปมาก็บักกับหลังหัน เปิดเอารางวัล มาปั่นมอบให้เต็มอกเต็มใจเอาอาใหญ่หน่อย
ขออัญเชิญป้อประตูพา ปาลมีปกห่มเจ้าบ้าน เจ้าน้อยสายฟ้าเล่นเฝ้ายังจองยังบ้านนะ อันเจิญป้อออกกับพมมิน เครื่องบวงสรวงตึงของครบของกิน เจิญมากินมาตอบมาเกี่ยมไว้หมดตึงของเย็นของฮอน โอละนอของพี่ของน้อง
ลูกหลานตันเต้าได้เกียมทวาย
อย่างพ่อง
มีเอามายายแถวขนมเส้น ว่ากับเข้ากับป่า ตั้งอยู่ในเต็นเอาขนมเส้นมาเป็นเครื่องสังเวย กินก่อนเตอะบอเจ้าน้อยเหยของที่เอาเลยเอาตำตั้งนาพี่น้องศรัทธาก็ไว้สากราบ อม
เจิญมาฮับเอากับข้าวกับป่า ฝนตกแต่งดาเกียมไว้ตีนี้ มีตึงคุณแม่สมศรีคุณแม่ปราณีและพี่น้องหญิงใจ ตั้งป่อทรงพันจะขอนำถวาย พร้อมตึงลูกหลานต่านเต้าข้าราชการบ้านเฮา โอระนอละนอยามนี้
เกียมเป็นนักเป็นลาย ก็เปิ้นเอามายายให้ลูกหลานตันเต้า ของกินนะของฉันนะเกียมไว้จัดเจ้าขอเชิญพ่อเจ้าเข้าจูงลงมา ของหวานของส้มเขาก็เสาะเกียมหาเอาตกแต่งดาเอามาตำที่นี้ล้ำอร่อยดีเนื้อสาวจีพี่น้อง
ไปไหนมา
แอวบ่าวมา
เจิญป่อเจ้าจงปลุกปักฮักษา
เจ้าไปสาเด้อเจ้า
ศรัทธาดอนมูลใหญ่น้อย บางพ่องได้เป็นนายพันนายร้อยพ่องเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่โต
แม่นแล้วเจ้า
ขอสิบได้สิบขอโหลได้โหลเป็นโฮมไซโฮมโพเป็นที่เพิ่งเจ้าบ้านนะถึงเวลามาน้อมถวายตาน โอละนอละนอพ่อจัน
จงอันเจิญป้อแล้วมาฮักษา
เออมาขอที่นี่
เออพี่น้องศรัทธาค่อยไว้สาใส่เก่า อันเจิญจุงมาฮักษาหนุ่มเนา ฮักษาแก่เท่าและเต้าโคนบนนาย ขอปอนไอยังอีป้อก็มาโพดภายขอลูกยิงได้ลูกยิงขอลูกใจได้ใจอย่างอีป้อมเติ้นใจดีบารมีพ่อคุ้ม
ช่างเครื่องช่างเครื่องย่างกำ
เอาก็นึกว่าห้องช่างเครื่องกี่เข้า
อืมเพราะมันย่างกำ
ทำไม
ข ขอไอ้หยังก็จะได้สมดังใจปรารถนา
เจ้า เจ้า
ใจที่ระนึกกึดไว้
โอ้
อ่าฝ่ายคำ
เออเจ้า
เฮอมาบนบานศาลกล่าวไว้ที่นี่
อ๋อ
เหมือนพ่อโสงกับแม่จารุวรรณ
เจ้า
ได้สมดังใจนึกใจฝันนะครับ อ่าได้ตังปารมีพ่อเจ้าช่วยค้ำช่วยหนุน
เจ้า
อ่าของแบบนี้ตาพ่อบหัน
แม่นแม่น
วิทยาศาสตร์บ่มีเครื่องมือพิสูจน์ได้
เจ้า
ครับเหมือนบาปบุญคุณโทษเหมือนนรกสวรรค์หูว่ามันมี
เจ้า
แต่ว่ามันบ่มีเครื่องมือไหนจะไปพิสูจน์ทราบได้
ฮะ
เราต้องระนึกเกิดไว้
โด โดแคบหมูก็มา
ครับ อ่าแคบหมูก็มาละ
เจ้ามาแล้วเนาะโด
อ่า
อันนี้ขอยังถึงได้แคบหมูไปเลยนี่ขอสิงได้แคบหมูกะ
อ่า ขอภาวนาว่าก่อนจะลงไปกินข้าวตอนขอแค่หมูสองถุงก็ได้มาละ
อ๋อ โอ้ได้ละฮะโดโอ้โด
ได้มาละ อันนี้นี่ขอระนึกกึดไว้ตั้งแต่เจ้าละว่าขอแต่ขอตังแม่ประธานนึกเอาเบียร์มือสักลังนี่นะ
อันนี้ป่อเปิดมาโพดมาผายแน่นอนเนาะ
เออ มันต้องได้แน่นอน
เนาะต้องได้แน่นอน
ต้องได้แน่นอน
ดีป่ออย่าโดนจิตโดนใจอันแม่ประธาน
ครับ แม่น แม่น อ่า
เจ้า
แล้ว
แล้วยัง
ขอแล้วบนบานศาลกล่าวแล้ว เวลาจะแก้บนเนี่ยฝากบอกสถาดอนมูล
โหไปฝากฝากว่าใด
อ่าแก้บนเนี่ยอ่าเฮ้อเอาจ้างซอมาซอถวาย
ดู
<laughs>
อ๋อแล้วต้องเปลี่ยนคณะหยัง
คณะทวัดปุยไฟ
<laughs> ระบุคณะตัวแหม
นะ แม่น
เอา
คณะอื่นพ่อบ่ฟัง
เอาไปไปได้
ฮะ
มาไปได้
มันบ่จับใจ
อ๋อมันมาจับใจ
อ่า
อ๋อของเขานี่มาจับจิตจับใจ
แม่น
เอาดูเอา
เฮ้อเป็นทวัดปุยไฟไผ่ได้มากระจ้างบ่ได้มากระจ้างขอทวัดปุยไฟได้มา
เอาอันนี้เจ้าก็พัฒนาตัวเด้อ
ครับ ฮะ
ฮะ อ๋อ อ๋อในโลก
อ่า
อ๋อเจ้า
ไปเรื่อยๆอากาศแบบนี้กำลังดีปุยฝ้ายเหย
เจ้า
ถ้ากินเหล้าก็เปียงเหล้าถ้ายอเบียร์ก็เปียงเบียร์
โหทั้ง
ถ้าขอแม่ประธานนึกมาจ้า
เจ้า
เขาก็จะไปขอตังในร้อยคนใหม่
เออ ดู ฮะ
อ่าฮะ
เอาแม่กะ
ครับมันอะมันแรงมันอะครับ
เออในร้อยไปกินเหมาะซื้อเอาอ่ะซื้อฮือเอา
อ่า ได้ได้ ครับ
เดี๋ยวกองเสียหนักแม่มามัดมือกะอ๋อแม่มัดมัดมือเจ้าไอ้ไอ้ทวัด
อ่า อ่า
แม่เจ้าแม่แม่
ครับอ้าวขึ้นอือสติงแม่มัดมือเดี๋ยวให้จะลงไปกินข้าว
เจ้า เจ้า อ่ะไฟมัดใส่
มาเลย อ๋อไอ้แม่ฮื้อบดายอ่า
มือกะ
ขอวันตา ไว้สา เจ้าพ่อฮือลงมาใจ มาพ่อยังลูกตาเอายิงใจ ศรัทธาดอนมูล มากันนักกันลายคนนี้มาใจภายในก็คือนายร้อยคนใหม
สวัสดี่เจ้าอันนี้ครูบาอาจารย์มาโพดมาผ่ายยายเนอ
นามว่านายร้อยสูงพรเฮาจะยกมือไหว้ หูจักบ้านเหนือบ้านใต้หูจักลูกหลานก็ดี ได้มาดอนมูลมันปิ่นซัก ปิ่นสีมันปิ่นบ้านดี เมืองดีได้หาในรอยรูปหล่อ
ปันปอนแม่คำปัน
โอ้ปัดปอนถึงแม่คำปัน
มัดมือให้ยายเอาครูบาอาจารย์ ลวดยกลวดยอครูบาอาจารย์มามัดคำปันแม่เจ้าตั้งนี้อย่าได้ โศกเศร้าขอสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวเนื้อคำปันแม่เจ้าตั้งนี้ขอให้แม่ดวงแข็งสุขภาพคุณแม่แข็งแรงจะได้มาแยงมา จืด ยกยอเอาบุญคุณพ่อพรหมินเจ้าน้อยใส่ฟ้าแล่นเนอ จะขออัญเชิญเจ้าพ่อพรหมินที่ได้ยินจนแก่นเจ้าน้อยสายฟ้าเล่นจุงมาหักษา คำปั้นอายุยืนยาวแม่เจ้าตั้งนี้ต่อไปอย่าได้เจ็บเป็นอย่างสุขภาพเนอแม่คำปันอยู่กับลูกกับหลานเปิ้นเมินเมินเนอแม่
อันนี้มาเจ๊จ้างซอมัดเนอะ
เจ้า
ครูปีครูซอเนอะ
เจ้า
ครูเก้าครูไปครูไตครูยังได้มานั่งเฝ้านั่งหาพอปิ่นครูจ้อยครูซอมัดมือเจ้า คนงามมือกาตังคุณแม่แม่อย่างเหรอ
คำปัน
แม่เหมือนกันนะ มัดมือแม่คำปันครูเก้าครูปลายครูซอครูป
แม่เจ้าครูปีครูซีอนนะแม่เนอ ลวดขอขอบคุณตั้งแม่คำปัน นายร้อยของเฮาอย่างอีร้อยตำรวจโท ไอปีตะกี้เปิดมาเสียงท้ายร้อยตำรวจทีทรงพรตัวนายมอนเป็นนักหลวงลายวันนี้ขอบคุณน้องนายแม่พาเต็มใจ
ร้อยตำรวจตรี แม่ใหม่
นอปีอ๋อเจ๊ใหม่
นี่เจ๊ใหม่เจ๊ใหม่
ขอบคุณเจ้า
เจ๊ใหม่ตะกี้ของเจ๊สำรวย กำเดียวจางจ้อยจางซอจะขอลงไปกินข้าวซอกันเมื่อแต่เจ้าเอาใจคนเท่า ยิ่งใจได้ลำดับลำดาเครื่องบวงสรวงทะไหวมีตึงลาบหมู ลาบควายมีตึงของฮ้อนของอุ่น
กำเนียวจ้างซอก็ค่อยขึ้นมาพี่น้องเอาใจเท่านมสปะสาปันวัยรุ่นของข่าวของอุ่นลำลำมีตึงกับป่า กับเขากำเดียวหมู่เฮาก็ขึ้นมาฟังกันขอขอบคุณแผ่วแม่ประธานพี่น้องคนฟังเรียวตึงเจ๊ใหม่ ขอบคุณรางวัลเจ๊ใหม่เอามาฝากจ้างซอนะเจ้า
ขอลาเจ้าพ่อพรหมินจ้างซอละจะปีกปอกไว้เบิดหนึ่งก้อยมาแห่ใหม่มากับไอตาสามตอนน้องวิไลชัยประการเต็มอกเต็มใจเตเอนอบ่ายสามบ่ายสี่บ่ลอเฮาจะเต้นจะสวย
ช่วยหยัง
ใส่ก้น
ถ้ามีก้นเหรอ
นะใส่นม
ถ้ามีนมเหรอ
ใส่หัว
โอ้โห ช่วยได้ก็ยัง
ห้องเพลงขึ้นไม่ลอย
บึดละปักตาวันแรงเฮาจะละปะม่วนอย่างอันนาตาสามตอย่างคามกับน้องสาวงามวิไลเฮาอย่ามา ตอนบ่ายขออย่าไปกายพี่น้องไปไหนบึดเมื่อแรงนอนายอย่ามาบรรยายมวนมวน มีตึงเสียงเพลงเสียงซอนะเจ้า
จะได้ลาเมาเอาใจบ่ว่าตั้งพร้อมตั้งอ้วนสันในตีมันจะม่วนสันในตีมันจากนั้นจะขอลาตั้ง เจ้าพ่อพระตูผาโลงพามาเจ้าน้อยแหมกำบึดหนึ่งก้อยฟังอาการใหม่
เจ้าป้าพ่อมินเจ้าน้อยสายฟ้าแล่นที่เอาใจใส่เปิ้ประตูพาสันโก้งใหม่ขอลาไปกินเข้าตอนน้องปุยฝ้ายปีไอเท่าวัดบึดเมื่อแรงก้อยมาซอรอบสองเฮาอย่าเอาใจ นายมอนขอลาไปลองตอนบ่าย
แม่เลี้ยงไม้แม่เลี้ยงพาแม่สามโลยเปิ้นเตรียมกันไว้ น้อยกระเป๋าหลายใบเบิดหนึ่งจะไม่ยืนแม่ย่อเฮอกับไฟคำวันนี้บัดต้องได้ขอเปิดเกียมเอาไว้เฮือจ้างซอเฮือรอบ่ายสามบ่ายสี
สาม่สี่โมงนี่เจอกันแน่นอน
แม่ นายร้อยคนใหม่ก็เตรียมไว้ให้น่าหลายปัน
ดูลักพันเลยเนาะแฮมบึดเมื่อแรงก่อนนอเฮาจะมาโซขอว่าทีเปิ้นตึง ใจดีร้อยต ตำรวจดีส่งพรแล้วพี่น้องแก่เท่าลูกหลานตันเต้าเป็นสี่เป็นสองแฮมเบิร์ดก้อยมาปั่นปอนขอเงินขอทอง กับทุกท่าน เซ้ย
จงได้ปัดเคาะปัดนาภัยฮือป่อพมมินช่วยเกิดช่วยกันเคาะดีบดี บ่งามขออย่าได้มาลาวิเคราะห์หลังอย่าได้ มาถ้าเคาะหน้าจงได้ห่างนี้ขอเปิ้งเอาป่าละมีป่อพมินมาปลูกมาพอ ปัดไปไกลๆเนอะ เคาะเจ็บหูเจ็บตาเจ็บแข้งเจ็บขา
ป้าว่าเป็นเคาะเป็นน้ำป้าว่าบ่งามบ่หลอกเคาะตั้งแม่ตั้งป้อก็เฮือนี่จากคนฟังเป็นเคาะบ่ดีนั่นเราจากซอน้องเน่าจะได้กลับหลังหันเคาะที่มันหน้านายหน้าจังออกจากคนฟังสันโก้งใหม่
ลวดเจิญเอาป่า ละมีทำโดยงมผ่าไทย ลำปางเจียงใหม่พุทธยังทำเมืองอ้อนสะปะสิงสักสิทตัวสารทิศมาตอบสนองได้มาเฝ้า มามองได้มาโกยมาพอ
อยู่มาฮักษา คนฟัง ปั้นละได้ล้อมได้หลอ วันนี้ปากันมาก่อขอฮือสุขี ยินดีมาฮักษาปี เจ้าบ้านพ่อเฮาตึงบันนายบอนีตั้งนี้ต่อไปจะได้เป็นเศรษฐีมีโชคใจดีทุกท่าน กินข้าวนักๆเนอะแม่อุ้ยคำปัน กินนักๆจะได้ตุ้ยตุ้ย
ลวดเอาปอนมาปานเฮกับวงหวานเจ้าบานาพ่องก็อยู่ ลุ่มห้านพ่องมาปิ่นหมูจางโซ บว่าแม่ใหม่แม่พาแม่ประนีแม่นึกนั่นนอมาอยู่ปิดกู้จางโซพ่องเอารางวัล มายื่น
เจ้าแม่พาสำรวย
ครับขอเฮอปิกไปเป็นเงินแสนเงินล้านเนอะ
เจ้า ขอบคุณรางวัลนะน้ำใจที่ปั่นจ้างซออย่างอันนะฮือไปตังอาแม่บ้านขอฮือสุขจืนเจยบ้านพ่องมาปั่นดอกมะลิเปิ้นบ่ใจขี้จิเปิ้นยังเอามาปั่นอึดมาแรงจะปั่นรอบรางวัลคะแนนห้องมันมันและอีแม่จะสวาย คะแนนห้องเพลงม่วนม่วนเตอะอีลูก
โบรักสีดำเปิ้นว่าฮักสลาย ขอปุยไฟห้องเอาใจ
อาจารย์จ้า
กันไป สวยขยี้ใจ
โอ้สำเร็จ
ดอนหมุนถูกอกถูกใจ
เจ้า
ตะวันแรงลับลงไป แม่รวยจะขอเพลงสาวแหล
เอาโล่โล ห้องได้หมดเนาะจัดให้หมด
จัดให้หมดคะแนนเขามีแหงสายก้นด้วย
ว่า เอาเตอะเอาเตอะงายิ่งใจมาบรรยายปอแม่สวยขยี้ใจ สาวเล่ก็ว่าเมลอนเมลอนเมลอนเลยเอาใจคนแก่คนเฮา
เพลงใบหยังไม่หล่อนเนี่ย
บ้านเฮาบ่ฮือได้เฉยแฮมบึดเฮาจะม่วนเจยเจิญปีน้องมาแอว เมลอน เมลอนเมลอนเมลอนเลย
บทบาทนี้ฮือป่อพงมินยามใดมาเติงถึงแล้วฮือมาพ่อมาเอวมาฮับของกินของต้านฮับเอายังของบวงสวงมีตึงลูกส้ม ของวาตีป่อสูงกับเมจารุวานได้เจียมดาไว้นักขนาด มาฮับเอาของบวงสรวงของป่อสูงครับเมจารุวันนันตาเด้อ
ของกินของตานลูกเต้าเหล่าลานที่เฮาเกี่ยมไว้เต็มถาดจ้างซอขยอมือกาบป้อเข้ามาฮับมาเอาไป จะได้ฮักษาลูกเต้าตั้งนี้จะได้ฮือสุขใหญ่ของกินเฮาที่เอามายายป่อมาโผดผายเหียเตือ มาเนอนะเจ้าเจ้าน้อยสายฟ้าเล่นเจ้าป้อพรหมิน
ขออนุโมทนากับถึงพ่อสูงนอเจ้าว่าพร้อมยังลูกยังเต้าเมียฮักกูเฝ้า คนงามแม่จาลวนนานานาตาวันนี้ตึงลูกตึงหลานขอได้ยก ยอตานได้บวงสรวงฮือต่างเจ้าพ่อ
ขอบคุณแม่จ้า ลูกวันกับป่าทรงแต่หนอจะเอามายกงา มายอลูกเต้าลูกเบาส่งพร จะได้มีการงานหน้าที่ร้อยตำรวจทีพยมก่อนมาเดียวเปิ่นได้สำเร็จพรยอพนมก่อนขอบคุณเจ้าภาพ จารุวรรณและประสงค์นะเจ้า หอมป่อกับคุณแม่
ลูกเต้าเราหลานจะไปเฮียนตายขออย่าได้วิทย์ได้ขาดได้ไปพอ ขนาบบอกว่าเดินตาเดินตั้งลูกหักใส่ใจป้อสูง กับแม่จารุวรรณเหมือนกันก่อนว่าจะเดินตาเดินทางฮือพ่อพมินได้เฝ้าได้พอ คำนี้นายร้อยคนใหม่ก็จะเดินทางไปไปมามาเออพ่อเจ้าได้ปลุกปักรักษาเด้อ
จะได้เดินตาเดินทางจิตใจจะได้หล่อมหล่อ จะได้ไปสารไปโกตามก็จารีตของดีจะได้ชีวิตเดินต่างไปหน้าบะโต๊ะตามจ้าถอยหนีเจ้าป่อพรมสร้างบารมีฮักษาบุตรีเจ้าลูก ไปห้ามไปยันนะเจ้าได้เลื่อนตำแหน่ง ขึ้นไปเรื่อยๆนะเจ้า
บทบัดนี้จะวาดวางโป่งทูเราเบาลงเสียก่อนขอลาพี่ลาน้องเพราะมันได้ถึงตึงเยี่ยมจะขึ้นขันตังขาดนำว่าว่าบันทึกย้ำกำหนดการขอฮือน้องไฟคำได้สอลาปอลาเม
ขอลาพี่น้องยิ่งใจ บัดใจจ้างซอจะแย่ลาถึงคนเฒ่า คนแก่เบิดก้อยฟัง ตอนเย็นขอลาคนแก่คนเฒ่าลาไปกินข้าวกันเห็นลาพี่น้องแฟนเพลงแอมบึดก้อยเย็นก้อยปะกัน ใหม่
จ้างซอคอวาดว่าปูบอกว่าเสียงปีเสียงไม้ลาพี่น้องยิงใจ ศรัทธาดอนมุนบทเมื่อเจ้า บอตาบทหน้าก่อยคืนมาโนนไวยสาตนบุญสิบนิ้วจะขอน้อมกราบ วาง สอง
ขอบคุณเจ้า
สาธุสาธุสาธุไหวสา ปารมี ครับป้อพรหมมินทร์ครับ เจ้าน้อยสายฟ้าเล่นนะครับเจ้าป้อประตูผานะครับ และกราบความเมตตาแม่ประธานนึกนะครับนี่
เจ้า อันนี้มัดจำกับเบียสิงห์อย่ะ
ครับ แม่ประธานนึกอ่าอันนี้รอบแรกอยู่ก้าเนาะ
เจ้า แม่นละกะ
รอบแรกอยู่